กาญจนบุรีเข้ารายวันจับกันทุกวันได้อีกต่างด้าว สิบหก คน สภ.สังขละบุรี ภจว.กาญจนบุรี ภเจ็ด สนธิกำลังจับกุมบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ภายใต้การอำนวยการของนายอดิศร อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พลตรีอัษฎาวุธ ปันยารชุน ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ เก้า ค่ายสุรศรีกาญจนบุรี พันเอกพันศักดิ์ เปียวพานิช ผบร.ยี่สิบเก้า ผบชก.ลาดหญ้า กกล.สุรศรี พันเอกปิยเนตร ภัทรศาสวัตวงศ์ รองผบร.ยี่สิบเก้า รองผบก.ชก.ลาดหญ้ากองกำลังสุรศรี พลตำรวจตรีพรชัย ชลอเดช ผบก.ภจว.กาญจนบุรี พันตำรวจเอกกิตติชัยทองอยู่ รองผบก.ภจว.กาญจนบุรี พันตำรวจเอกบรรจง อมฤต รองผบก.ภจว.กาญจนบุรี พันตำรวจเอก สันทนทัศน์ ตั้งสิทธิเสรีวงศ์ รองผบก.ภจว.กาญจนบุรี พันตำรวจเอกมานิต นาโควงศ์ ผกก.ตชด.หนึ่งสาม ค่ายพระพุทธยอดฟ้า นายชาคิดตันพิรุณ นายอำเภอทองผาภูมิ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบริเวณหมู่ที่ หก ตำบลหินดาด อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ได้สั่งการให้นายวันลบ จินดา ปลัดอำเภอ สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่ เก้า และชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอทองผาภูมิ บูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้ากองกำลังสุรศรี เจ้าหน้าที่ตลสภ.ทองผาภูมิ เจ้าหน้าที่ร้อยตชด.หนึ่งสามห้า สนธิกำลังดำเนินการจับกุมผู้ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย สัญชาติเมียนมาจำนวน สิบหก คน พร้อมผู้ช่วยเหลือนำพาสองคนได้แก่ หนึ่ง นายซอโมมิ อายุ สี่สิบ ปี ที่อยู่ตามบัตรอาศัยอยู่ที่ตำบลแก่งหลักสอง อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร นายวินทุอ่อง อายุ ยี่สิบหก ปี ชาวเมียนมา พร้อมตรวจยึดของกลางเป็นรถยนต์จำนวนสองคัน ได้แก่ หนึ่ง รถยนต์โตโยต้ารีโวสีเทา ทะเบียน ผอพึ่งคอควาย แปดสองหกหก ราชบุรี สอง รถยนต์โตโยต้าวีโก้ทะเบียนกอเจ็ดหกสามหกนครปฐม เหตุการณ์จับกุมเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมออกตรวจสอบ ตามข้อมูลข่าวกรอง จนพบรถยนต์ต้องสงสัยทั้งสองคัน และส่งสัญญาณให้หยุดตรวจสอบแต่ทั้งสองคันกลับเร่งเครื่องหลบหนี เจ้าหน้าที่จึงติดตามอย่างกระชั้นชิด ก่อนสามารถสกัดจับรถยนต์ทั้งสองคันได้ที่บริเวณสี่แยกหมู่บ้านหินดาด โดยผู้ขับขี่ทั้งสองคนพยายามวิ่งหลบหนี แต่ถูกเจ้าหน้าที่ติดตามจับกุมตัวได้ในเวลาต่อมา จากการสอบถามเบื้องต้น ผู้ลักลอบเข้าเมืองทั้ง สิบหก คนให้การว่า พวกตนเดินทางมาจากประเทศเมียนมา ต้องการเดินทางเข้าไปทำงานในประเทศไทย ได้จ่ายค่าเดินทางให้แก่นายหน้ารายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท ในการเดินทางไปจังหวัดชั้นใน แต่มาถูกจับกุมได้เสียก่อน เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมด พร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.ทองผาภูมิ ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน